เขามีส่วนแล้วบางช่างหัวเขาจึงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่
จงเลือกเอาส่วนที่ดีก็มีอยู่จงเลือกเอาส่วนที่ดีก็มีอยู่
เป็นประโยชน์โลกบางอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย
ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย
จะหาคนมีดีได้ส่วนเดียวมัวเที่ยวค้นหาสหายเอ่
อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ่ยอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ่ย
มันเที่ยวหานวดเต่าตายเปล่าเลยผู้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง
ผู้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงผู้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง
อ้อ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 
วิถีชีวิตของชาวบ้านของเราที่ในชุมชนวังคำแคนนะคะ อาชีพก็คือทำไร่ แล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะไร่ของเราก็มีไร่ยาง ป่ายาง แล้วก็สับปะรด มันสำปะหลัง ข้าวโพดค่ะ ก็ทำกันมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ แต่ต้นยางนี่เพิ่งมามีค่ะ ชื่อบ้านของเราก็เมื่อก่อนนี่จะไม่ได้ชื่อบ้านวังคำแคนนะคะ ชื่อบ้านตึ้งค่ะสาเหตุที่เรียกว่าบ้านตึ้งนี้ก็คือ ทางข้ามของเราที่เป็นสะพานคอนเวิร์ตอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นลานหินกว้าง น้ำจะไหลลงแรงมาก ชื่อบ้านในทะเบียนอำเภอของเราคือบ้านวังคำแคน บ้านวังคำแคนของเราเราก็มาปรึกษาประชุมกันว่าจะให้ชื่อบ้านอะไรดี ก็เลยชื่อว่าบ้านวังคำแคน สาเหตุจากว่าบ้านวังคำแคนนี่คือมาจากน้ำที่ดัง แล้ววังน้ำที่ลึกอย่างเงี้ยแล้วก็มีต้นตะเคียนล้อมรอบ น้ำวังลึกวังนั้นก็เลยให้ชื่อว่าบ้านวังคำแคน
มันยายกับคานี่หรอกมันคุ้มแล้วยายก็ไปเอามันน้อย ให้พ่อนี่ทำงานพาเขาทำงานถางป่า
แล้วมันนี้เก็บปีละได้สักกี่ครั้งคะ
โอ้ยลูกเอ้ยบ่เลี้ยงได้ได้อยู่ แต่มันไปค่าคนงานกับค่ารถ
กับค่าปุ๋ยไป
จ้าค่าปุ๋ยยังกระสอบละพันกว่าเท่าไหร่คิดดูลูกแม่ได้ยอมเอาว่ะ
ยอม
อันละยุบเอาใส่ขุมมัน
ของชาวบ้านที่นี่ครั้งแรกที่ออกบิณฑบาตกับท่านกับพระกับเจ้าวาดที่นี่นะฮะ เราเดินไปเราใส่ชุดขาว ท่านเดินไปท่านเดินนำหน้าเราเดิน ตามหลังท่านชาวบ้านที่เขาไม่ได้มีกับข้าวกับปลาอะไรที่เขาจะ มาใส่บาตรพอเราเดินผ่านเขาไปเขาเห็นเขาวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากุมอยู่ในมือ แล้วเขานั่งอยู่กับพื้นดินแล้วเขากราบพระอาจารย์แล้วก็กราบผมด้วยตอนนั้นผมเป็นแค่พราหมณ์
ฤาษีสมัยก่อนเคยอยู่ที่นี้แล้วพระองค์กรน่ะ พระองค์กร แกเคยมาอยู่ที่นี่ เคยอยู่ที่นี่แล้วก็แกก็เจอ
อะไรนะคะ
รูปลักษณ์แกอยู่ข้างล่าง
อะไรนะคะ
ปู่ฤาษี
ทำไมคะ
เมื่อก่อนแกเคยอยู่แถวนี้ ก่อนที่ว่าแกจะเป็นฤาษีแกบำเพ็ญใหม่ๆ แล้วว่าหลวง จริงๆรูปลักษณ์แกไม่ได้อยู่บนนี้แต่อยู่ข้างล่าง แต่แกมาเข้าฝัน หลวงพ่อหรือว่าไงเนี่ยแล้วให้หลวงพ่อเอา ให้แกมาไว้วันนี้ เชิญมาไว้บนนี้
หินขาวนะคะเมื่อก่อนก็มีชาวบ้านวังคำแคนมาทำไร่ เมื่อปีพ.ศ. 2515 แล้วก็มาถึงเมื่อปีพ.ศ. 2523 ก็ได้ถางป่าทำไร่เลื่อนลอยขึ้นมาจนถึงมอหินขาวค่ะ แล้วก็มาเจอหิน แล้วก็ถางขึ้นมาเรื่อยๆก็เจอผาหัวนาคแล้วก็ ลานกล้วยไม้ค่ะ ผากล้วยไม้ของบ้านเราก็เรียกว่าแผ่นดินสุดค่ะ
แล้วแม่อยากนั้นเด้อ
เอาลูกกะเลียงลูกกะเลียง
แล้วแม่อยากไป เราอยู่ที่มอเห็นขาว
หยิบกระเป๋าเจ้าใบ เก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดินก็หลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร ร้อนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากลอยฟ้ามาคืนเมือง นอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
ที่นี่อากาศดีมากค่ะ
ที่นี่อากาศดีดีครับ
ที่นี่อากาศดีครับ
ที่นี่อากาศดีมากค่ะ
นี่อากาศดีมากครับ
ที่นี่อากาศดีค่ะ
ที่นี่อากาศดีมากครับ สุดยอดเลยครับ
ที่นี่อากาศดีค่ะ
ที่นี่อากาศดีมากค่ะ
บางตอนก็เดินลำพัง
อย่าลืมมาเที่ยวบ้านเรา
เปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง ชีวิตนักเดินทาง